สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับยู วันนี้เราจะมาเล่นแบบตกปลากันอีกแล้ว อ่าแรกครับวันนี้เราก็จะไปตกปลาที่ กะโหลกสี สี ไปหนึ่งนะผมว่าผมจะไปกะโหลกสีนั่นน่ะ สีหรือสีส้มสองเพราะว่า ไอ้สี สีส้มสามอันผมได้ครบแล้วนะทุกคนตอนเนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวเนี่ยผมได้ครบหมดแล้วครับแต่ว่าก่อนเนี้ยผมตกไม่ได้เพราะว่าพละกำลังผมมันยังไม่พอ เพราะฉะนั้นผมก็จะเดินทางไปเกาะนู้นอันดับแรกแล้วเราก็จะไปหาเรือกันก่อน เดี๋ยวผมว่าจะตัดภาพไป ถึงเกาะนู้นเลยนะครับแป๊บนึงครับ ผมขอเลือกเรือก่อนเอาเรืออะไรดีอะ เลือกเรือไม่ถูกเลยทุกคนไอ้อันนี้คือเรืออะไรอ๋อเรือคริสต์มาสต้องต้องใช้เติมหมูเรือตรุษจีนมันไม่ใช่เรือคริสต์มาส แล้วผมจะเอาเรือตำรวจแล้วกันเรือโปลิส ผมจะเอาเรือนี้นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันที่กะโหลกสีส้มสองอันนะโอเคครับ โอเคทุกคนในที่สุดแล้วผมก็เดินทางมาถึงนี่นะผมขอมา กะโหลกสองเลยพูดทำไมวะ โอเคเดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะตกปลาประมาณแถวๆนี้แหละครับ มาเดี๋ยวมาตก ผมจำได้อยู่ว่าเกาะนี้ผมเคยได้แล้วแต่ผมยังได้ไม่ครบเกาะที่แล้วผมได้อะไรแล้วได้ครบแล้วใช่ไหม ดูดูก่อน ผมขอดูก่อนเกาะไหนเกาะไหนผมได้ครบยัง อ๋อนี่เกาะนี้ยังไม่ได้ครบ มั้งนะผมก็ไม่รู้ โอเคไม่ต้องนะ ผมก่อน ผมว่าน่าจะเกาะนี้แหละมั้ง เออนะ เออตกเลยมา ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยจะ ไม่รู้นะครับว่าภาษาอังกฤษคืออะไร เฮ้ยผมผมผมว่าแล้วผมว่ามันต้องเป็นตัวนั้นแน่นอนแน่ไง เมื่อก่อนผมมี Robux อยู่แต่ว่าผมเอาไปแต่งตัวหมดแล้วเนี่ย เนี่ยผมได้เบ็ดมากัน เบ็ดจุดจุดจีนนะเออ ผู้ก่อนนี้ไม่ได้อะไรเลย ผมต้องตกให้ครบอ่ะ ก่อนที่แล้วผมได้ครบหมดแล้ว มั้งนะ ตอนนั้นเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ เห็นมันคูณสองเอาคูณสองหมดไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ ถ้ามีคูณสองอยู่นี่คือน่าจะดีอ่ะแต่ตอนนี้คูณสองหมดไปแล้วอ่ะ นั่นนะ มันเหลือหกใช่ไหม อันนี้คือระดับโอ้ระดับแรงเลย โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อ ส่วนใหญ่ก่อนเนี้ยผมจะดวงดวงดวงร้ายนะเออ เครื่องนี้ผมอยาก ผมได้สูงสุดแค่ตัวนี้ ผมขายไปแล้ว ผมยังขายหลายตัวเลยทำไมตรงนี้ผมได้ทำไมตรงนี้ผมไม่ได้วะมันง่ายมันมันห่างกันนะ เพราะว่าผมดวงไม่ดีอ่ะมันต้องไปทำบุญเพิ่มนี่แหละ สงสัยต้องไปทำบุญที่จุดพักร้อนแล้วแหละทุกคน เออใครคิดถึงจุดพักร้อนก็บอกมานะใครใครอยากให้ผมเล่นจุดพักร้อนคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์ผมมาเลยมา เราจะไปเล่นจุดพักร้อนให้ดู พรุ่งนี้นะครับทุกคน ใครอยากให้ผมจุดพักร้อนเนี่ยก็บอกมาได้นะ ใครคิดถึงจุดพักร้อนเมื่อก่อนผมก็เล่นจุดพักร้อนให้ทุกคนดูนะครับ แต่ด้วยความที่คลิปผมเออไม่ได้ลงวิดีโอนานไง ก็เลยแบบลืมจุดพักร้อนไปแต่เลเวลผมก็อัพขึ้นนะครับทุกคน โอ้โหได้ไม่ค่อยดีเลยเมื่อกี้ ผมมีเพื่อนครับ จริงๆอะผมมีเพื่อนเพื่อนชื่อว่าแมว ใช่ครับ มันไม่มันมันเป็นเพื่อนผมนะมันเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัย นู่นตั้งแต่สองพันสิบสี่นะครับ ตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาคมเออผมได้มา บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก มันเป็นเพื่อนผมมันเป็นตุ๊กตา มันเป็นตุ๊กตาครับทุกคน เอาหมดแล้วนี่ว่ะ ไอแมวที่มันมีหมวกไอ้นั่นนะครับ หมวกเป็ดอะเออ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมลงให้ดู เดี๋ยวนี้เล่นเกมไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวผมอัพนั้นได้แล้ว อัพได้แล้ว ปะนะตรงนี้ห้าหก energy แล้วกัน โอเคผมได้ไปเล่นเบื้องหลังมาแล้วนะครับจริงได้โอ้โหคุณนี้ มาโหดดีว่ะ ไอ้ได้กล่องมาสามอันว่ะ เราต้อง คนนี้โหดเลย ว้าวผมขอได้ไหมครับอุ้ยตัวนี้อาจเป็นตัวหายาก มั้งนะธนู กุ้งกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยเปล่า โอ้โหตัวหล่อเท่ เราอย่าไปสนใจเขาเลยครับเขาบอกว่าคนเทพๆเนี่ย เขาจะมักจะชอบขิงพวกเรา เราก็ไม่ต้องสนใจคนที่ชอบขิงนะ โนป้าโอเค มาแล้วตกปลาต่อ เนี่ยเขาบอกว่าเนี้ย โชคห้าสิบเท่าคริสต์มาสเลยนะ โอ้โห เออเนี่ยมันเท่ากันแต่ว่า energy มันจะ คูณหนึ่งจุดเจ็ด พละกำลังก็เยอะกว่าโอเค น่าจะได้แหละครับ ผมอยากตกอัตโนมัติอ่ะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคนครับผมคิดว่าการตกปลาเนี่ยมันจะยากมากเลยนะ แม้โลกผมยังมีคูณห้าสิบแล้วก็ตามแต่ว่า ผมอะบุญไม่มีใช่ครับทุกคนผมบุญไม่มีไง ผมบุญไม่มีผมก็ต้องไปทำบุญ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิปจุดพักร้อนนะ ใครอยากให้ผมลงจุดพักร้อนก็บอกมาได้นะครับคอมเมนต์มาบอกเลยผมจะได้มีกำลังใจไปเล่นจุดพักร้อนแล้วก็ไปเล่นเบื้องหลังด้วยนะครับ ทุกคนผมอยากจะลงคลิปแล้วก็ทำ map แต่ว่า map ที่ผมอยากทำนะเป็น map ที่ผมเล่นแล้วทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมอยากเล่น map ไอ้นั่นมากเลยแต่มันเป็น map ที่ผมแบบเทพเกินแล้วมันก็แบบไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเริ่มต้นผมก็นึกพูดได้ว่าอยากทำคลิปแต่ว่า มันทำไม่ได้เพราะว่าผมอะ ไม่ได้ทำเบื้องต้นไง อันเนี้ยมันเป็นแบบคลิปที่ผมไม่ได้ทำเบื้องต้น ผมทำเบื้องหลังเลยทุกคนอันเนี้ยทำให้แบบมันก็โหดมาถึงแบบโหดเลย ถ้าแบตอันนี้หมดผมขอจบคลิปนะครับทุกคน เพราะว่าผมนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วไงเออ คือคอนเทนต์ผมก็อยากทำแต่ว่ามันน่าเบื่อหมดแล้วด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปจุดพักร้อนต่อนะครับ ใครให้ผมจุดพักร้อนแล้วคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์